ช่วง ลุ้นระทึกตอนเที่ยงแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห เรากินข้าวกันเกือบเที่ยงแล้ววะ <laughs> ตอนเช้าเราเกือบเที่ยงอะ หน้าตามเป็นยังไงหนุ่ม สันนิษฐานดู แต่บัตเตอร์ที่นี่ตัวใหญ่เนาะ ดูมันกินปลายดิปลายคันเบ็ดดิ ตัวใหญ่อยู่อะ อ๋อนี่เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
แล้วก็มาควบ เรียบร้อย สองมาแล้วครับสองหางมาแล้วต้องยก
โอ้โห เหมาะจัด
นี่ครับ
<laughs> ทางนี้ครับ
ครับนี่ครับทางนี้ครับนี่ครับ
เออ
นี่ครับผมโอ้โหตัวที่สองนะครับวันนี้นางฟ้าสองหางแล้ว นางฟ้าเขื่อนศรีนะครับผม นี่ ตัวไซส์พอกันเลยไซส์สอง ไซส์สองครับ ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จ
อันนี้ไม่ได้กินและนอนนิ่งเนาะเนี้ยเออ มาถึง
นี่ครับ ไซส์สองครับ นี่ครับผม
อ๋อโอเค โอเค
เอาทัดตัก นี่ครับอัดอีกตวงแล้วครับ อะไรครับ ไอ้กาอยู่แล้วครับ นี่ครับ โอ้
ถึงขนาดนั้น
มานี่แล้วครับไอ้กาดำนะครับ
โทรศัพท์อีกเลยไม่รู้จะ
ไม่ต้องควบมันหรอกควบมันเห็น
อีกอันนู้นไม่กัน ไอโฟนนะจริงๆเขาว่ามันก็กันได้ไม่เยอะนะมันโฆษณาไปงั้นแหละ
นี่ครับ
แต่ซัมซุงอะไรที่มันกันจริงๆอ่ะใช่ใช่ไม่เหมือน มันเหมือนโฆษณาการตลาดแบบไปแข่งเขาเฉยๆแหละ
นี่ครับ
โอ้ที่เขาชอบมาแข่งใหญ่ๆเพราะเขาจะได้เยอะกันแบบนี้เนาะ
ใช่
นี่ครับ
มันหลากหลาย
นี่ครับ ยังไม่ยอมนะครับ
ไปห้วยผากก็ไม่มีอย่างเงี้ยเนาะหมวยเนาะ
มานี่แล้ว เอาตักเลย โอ้โหเรียบร้อยครับ
ลงมันอยู่อย่างนี้แน่เลยว่ะ
นี่ครับ โอ้โหอีกาดำ
เบ็ดเบอร์หนึ่งด้วย
นี่ครับสัมภาษณ์ออสหน่อยเป็นไง
การถ้าเบ็ดมือหนึ่งเอามันอยู่
เป็นไงเฮ้ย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 
โอ้ ย ขันโจกเว้ย
ครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
นี่ครับฝั่งนู้นก็เอาแล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับอัดใหญ่แล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหฝั่งนี้ก็จะสัมภาษณ์น้าออสอยู่นะครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึกตอนนี้ครับโอ้โห
ก็ไม่ต้องดูเรือยาวหรอกดูตะนุ่มเนี่ย
เป็นไงครับ ฮะ นี่ครับโอ้โหเป็นอีกา
โลนจกขาว
โอ้โหหอบโจกหลุดเหรอ
อัดจัดนะ
โอ้เสียดายว่ะ
โอ้แต่คันงงเลยนะ
นี่
กลับมาสัมภาษณ์น้องออสต่อนะครับ
ครับตัวนู้นหลุดไปแล้ว นี่ครับดูคันครับ
แต่เช้าเลยวันนี้
ดูสปูนครับ ซูมสปูนเลย
สมพุงเนี่ย
ไปไกลสิ
มาแล้ว
อย่าฟาวนะอีกามันร้องทักนะ โว้ย
เข้ากล้องด้วยเนี่ย
พลังลมปานก็มา
มา
อะไร
เขาเรียกว่าตดเรียกปลา
นี่ครับโอ้ยดูท่าครับ อะไรขนาดนั้นเอ้ย
ให้เผื่อด้วยไงให้เอาเป็นได้อร่อย
นี่ครับ
พี่เดี๋ยวเอาขนมจีนมานึ่งก่อนก็ได้เนาะโอ้มาล่วง
เหยียดเลย
คนตาย
นี่ครับเครื่องบินครับ
<laughs> มันมาถึงไหนแล้ววะ
นี่ครับปลาหมอบัตเตอร์นะครับตัวนี้
โอ้โห
นี่ครับ ติดท้องมาหรือไงครับหงายมาเลยครับ นี่ครับ ก็ไซส์อยู่ประมาณโล
ไป
หมอบัตเตอร์นะครับเช้ามาเช้าปลานิลนี่หมอบัตเตอร์
น้ำย้อยใส่หมาน่ะ
นี่โอเคครับดูเรื่องครับ ก็เช้าวันนี้ก็ สภาพหมายก็อากาศปิดนะครับดูสภาพครับ นี่
เฮ้
สวัสดีครับณทัศน์
สวัสดีครับ
ใส่ซี่หรือใส่รั่ว
ใส่รั่ว
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวจะไปดู การเคลื่อนไหวแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็น้าออสครับ น้าออสสายหวานนี่ว่า
ใส่หวานแล้วเปลี่ยนใส่หวาน
นี่ครับ อันนี้คือพี่ตายกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้ นี่ครับ วันนี้ก็อันนี้ก็เป็นผบ.ของน้าออสเขา อันนี้พี่โจ๊กครับ พี่โจ๊กไม่มีอะไรจะพูดนะนอนอย่างเดียวพี่โจ๊ก บอกสู้ตายวันนี้ สภาพหมายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ว่าไงครับ เดี๋ยว นี่ วันนี้เราก็จะเปลี่ยนมาเล่นเป็นสายหวานนะครับ สายหวานทั้งหมดเลยก็จะมีคันใหญ่อยู่ประมาณอีกชุดหนึ่งอยู่แถบขวา ก็สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับก็วันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ หมายไต๋นัทหน้าอำเภอนะครับ เป็นหมายต้นหนาม ก็ เช้านี้ก็จัดไปแล้ว2หางเป็นปลานิล1ตัวแล้วก็ปลาหมอบัตเตอร์1ตัว ก็วันนี้ก็ อากาศค่อนข้างปิดหน่อย ก็เดี๋ยวยังไงก็ ต้องมีตัวกินอยู่แล้วเพราะว่ามันกินมา2หางแล้ว เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาผสมเหยื่อให้ดูด้วย เดี๋ยวเผื่อใคร นาๆพี่ๆน้องๆหรือว่า ใครเอาไปใช้ผสมไม่เป็น เดี๋ยวผมก็จะผสมให้ดู ว่า ส่วนผสมมีอะไรมั่ง ก็จะมี ตัวนี้ เป็นหัวเชื้อลุงนุ่มออนทัวร์นี่ครับ ออนทัวร์1ถุง 6 ขีดกับขนมปังลุงหนุ่มออนทัวร์ เป็นใช้2ตัว ยังไงวะ2ตัวคู่ เป็นงี้1 ต่อ 1ครับ1 ต่อ 1ผสมรวมกันนี่ครับ ไม่ต้องไปใช้อย่างอื่นครับใช้2ตัวนี้ใช้ได้เลย แล้วก็จะมีกะทิ อันนี้ผมไม่ให้ดูโลโก้นะผมไม่ได้โฆษณาผมไม่มีค่าสปอนเซอร์อะไรทั้งนั้น
สปอนเซอร์ไม่ได้เข้า
อันนี้เป็นกะทิ ครับ
กะทิช่วยไปดู
ก็1ชุดก็จะใช้อยู่ครึ่งขวด ครึ่งขวดนี้ครับ ดูวิธีผสมเลยนะ แกะเลย แกะ ก็แกะ แทะก็ได้ <laughs> แล้วแต่แกะเลย นี่ครับ ใส่เลย แล้วก็ใส่ไปเลย ฮึบ พอใส่ไปเสร็จปุ๊บสองอย่างนี้แล้วก็เราก็ผสม นี่ครับ ขาวให้เข้ากันทั้งสองอย่างเลย นี่ คนไปเรื่อยๆ นี่ครับคนไปเรื่อยๆแล้วก็นี่ครับตามด้วยกะทิ <laughs> กะทิ ปลากินอร่อยครับคนกินดีครับอันนี้ ใส่ไปเลยประมาณครึ่งหนึ่ง
ยี่ห้ออะไรเฮีย
ยี่ห้อไม่บอกครับ
ดู
นี่ ก็ใส่ไปเลยครึ่งหนึ่ง แล้วก็ นวดครับนวดใช้มือแบบนี้ครับอย่างนี้ครับแล้วก็ลงไปอย่างนี้ นี่แล้วก็คน คนครับนี่ พอเสร็จปุ๊บ เราก็เอาน้ำตามหมายธรรมชาตินะครับ มานวดซ้ำอีกทีนึงแล้วก็ปั้นใส่แล้วก็ตีได้เลยครับ ถ้ามีปลานิลก็ โดนแน่นอนนะครับ โอเครู้เรื่องในการผสมเหยื่อแล้วโอเค
การนวดก็จะมี
ผมขอตัวไปตกปลาก่อนนะครับ
การนวดก็จะมีหลายวิธี
เนี่ยครับ ก็เป็นเบ็ดผมใช้ของอีเซมะเบอร์ 5นะครับเป็นตะกร้อวิ่ง ชุดวิ่งใส่หน้า นี่ตะกร้อวิ่งครับ ก็เม็ดโฟมก็ ให้พอดีกับตัวเบ็ดนะครับผม
มีถุงกองเบ็ดใช่ไหม จะกลัว
เอาอีกที แล้วบอกกูได้อาบน้ำแล้ว
นี่ ดึงออกมา
เขาตื่นแล้ว
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เฮ้ย กดอยู่ กดอยู่ออด
เออ
ถ่ายผมนะ
มองไม่เห็นด้วย
นี่นู่น
ถ่ายท่านไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นด้วย
นั่นแหละถ่ายกลับด้านพี่ถูกแล้วพี่ต้องหันมาทางนี้ เฮ้ยนั่นถ่ายตัวเองพี่
อ้าวชีพแล้ว เราก็ว่ามันหายไปไหนวะ
ตัวนี้ปลานิลครับ ด้านขวางเลยด้านขวางเลยพี่
อ๋อด้านฝั่งนะ
ออกอย่างเดียวเลยครับ
ฮะ
อ้าว กะเอกา
อีกา มันร้องอยู่ ตัวนี้ตัวที่สองนะจกนะ มองดูหอบ
โอ้นู้นเลยเหรอคนละที่ ไม่ใช่กะไม่ใช่บันนินแล้วครับ
อันนี้ผมเล่นมันนะครับ
อ๋อ
นี่ครับวิธีการเล่นครับเราไม่ต้องไปอาดมันมากครับ
เล่นโชว์อะ เอาไหมครับพี่เอาไหมครับ
เอาเปียกแล้วเอาเลย
เอาเหรอครับ
ไม่ต้องมาเล่นเนี่ยมันดึงแล้วก็ปล่อย นี่ครับ เดี๋ยวก็หมด
หมดสปูนนะ
หมดสปูนครับ
แล้วก็ระเบิดครับ
นี่ครับ เป็นคนชอบเล่นครับไม่ชอบรุนแรงกับปลาเท่าไหร่ นี่ครับก็เป็นปลานิล ตัวที่เยอะอยู่เมื่อกี้ ไซส์งามๆเลย นี่ คราวนี้
ใครเรียกเขา
ไอ้เหี้ยไปนี่ไม่ใช่แล้วมั้ง
ไม่ใช่แล้ว ยี่สก ยี่สกยังไม่เจอหน้าเอายี่สกขึ้นมาดูดิ
พี่ต่ายเอาเพชรนี้เหรอ
ขอชมหน้าชมตาหน่อย
เออ
อ๋อนึกว่าใครส่งมา
อย่าให้มันเข้าต่อนะ
เราก็ตั้งได้แต่เราชอบของ
ลาก็ไม่ได้ด้วย12 ปอนด์
อ๋อเนี่ยนี่เราไม่ได้อุ่นเลยเนี่ย
ตึงๆไว้ตึงๆไว้ตรงๆไว้นี่อัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่ เดี๋ยวจะอัดให้ตายห่าเลยมึงอ่ะ เหี้ยนี่
นิดเดียว
โอ้ปากกา
เดี๋ยวอัดให้ตายห่าเลย
วิ่งดีด้วยนะ นึกว่าใหญ่
มันอะ
มันไซส์เดียวกันหมดเลยนะฝูงมัน
เล่นมันอะ
ผมเคยได้นะแล้วผมตั้งไว้หัวเสาไอ้เนี่ยผมบินมันเอาขึ้นไปไม่ได้ <laughs> หัว
นี่ครับเป็นปากกาไซส์2เนาะยอด
2 โล
เนี่ย2 โลครับ2 โลนิดๆนี่ครับ รู้เรื่องกระเบื้องล้าว <laughs> เยี่ยม
เสียงปลาเสียงเป็ดเหรอ เฮ้ยเป็ดเฮ้ยพี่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 เร็วเร็วเร็ว
คันเล็กคันเล็กคันเล็ก
ไปนานแล้ว
อยู่นี่
เอาลงเยอะมึง มันแย่งนะ
ไหนอ่ะเอาหม้อนี่เหรอ
นู่นอันนี้ พี่ต่ายถือนี่แป๊บเดียวจะตามใส่เนี่ย อ๋อพี่นุ่มอยู่นี่
ได้ปะเอามีเทียนด้วย
เทียนถูกใจหมวย
โอ้ย หน้าตะเพียนเว้ย
ไอ้หมวยนั่งยิ้มเลยตะเพียนนะ
นี่ครับ จากเมื่อกี้ได้ปากกาไป1 ตัวตอนนี้ ตะเพียนก็มานะจ๊ะ
ตะเพียนก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
แต่ยอมรับว่าไว้หมวยสองวัน ไม่มีวิแววจะบูดเลย
อ้าว ดีครับ
กิน
มันไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ก็เปรี้ยวหางแหก หางแหกยิ่งนานมันยิ่งออกฤทธิ์
เหรอ
แล้วมันจะอร่อยมากเลย
เนี่ยตัวอะไรขึ้นถึงนี่วะ
นี่ครับเป็นตะเพียนไซส์ครึ่งโลประมาณครึ่งโลครับ เนี่ย
พอมันก็เปรี้ยวหนัก
สวยงามครับผม เยี่ยม
โอ้โหหายแล้ว
กิ่งตามแล้วต่อไม่ได้แล้ว
แม่งพันไปอยู่ซวยเลย เอาอยู่ปะเอาผมปล่อยขึ้นนี่เอานะ เอา เดี๋ยวเอาปลาขึ้นมา ผมปล่อยแล้ว
ใช้พวกขากางเกงขึ้น
เดี๋ยวปลากันเองเนี่ยขาดชิด
หงายท้องมา
เออ หลุดพอดีเว้ย
เดี๋ยว มานี่เลย
อันนี้หลุดแล้ว
หลุดยัง
ยัง พันกับสามทบถูกป่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูก่อน ทุลักทุเลมากเลย เจ็บตีนด้วยเนี่ย อ๋อนี่ขาดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ขาดไม่ขาด
ไม่ขาดดันลูกหมุนอยู่นั่นนะสิ
ไหน
เอาทัดตัดสิ
ตัดเลย
อ๋อ
มันรูดพอดี
เออจะกลัวไปแล้ว
มันขาดแล้วเนี่ย ขาดอยู่ตรงนี้
เกือบไม่ได้กินแล้ว
เนี่ยใส่ขาดเลย
ไปไปไปขึ้นเลย
พี่ตายขนมจีนหมดยัง
อ๋อ
มีครับขออีกนิดนะ
เราเจอกันครั้งแรกประทับใจแต่ก็ไม่ได้เจอเลยนะ เจอกี่ครั้ง
ตี
เขาก็เดียว
ชิวไม่ชิวอ่ะดูดิ ดู อ่ะ ดูผมอัดปลา ดูดิโอ้
ไม่เห็นหัว
ฮะ เนี่ยชิวไหม ดูดิ
เอามันไปแล้ว
ดูดิ
จบเลยฮะเฮ้ย
อุ้ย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  โอ้โห
มีข้าวโพดด้วย
ไม่รู้มันนั่งคุยกับใครนะ
อุ้ย
เอาของเรา
ดูดิ ตักเองก็ได้ดู เอามา
ตักเองนะไปแล้ว ดึงคันนี้เหรอ
ไอ้โจ๊กเร็ว
อะไร
เนี่ยครับปลานิลนะครับ
มาหายแล้ว
นี่ครับหงายท้องเลยนะครับ เห็นไหม
เห็นแล้วครับ
เนี่ยวิธีการเล่นไม่ต้องไปรีไปรีบไปร้อนเนี่ยแค่นี้มันก็จะ
ทีนี้มันก็จะได้หลุด
ไม่รู้หรอก เนี่ยแค่นี้ก็หงายท้องแล้ว ยังไงก็ไม่รอดนะครับ ปลานิลไซส์2ครับผมนี่ ไซส์2ไซส์เบอร์เลยอ่ะพูดง่ายๆได้มามันมา เบ็ดอะ เบ็ดดู เบ็ดตัวเท่านี้ ไปแล้ว
แดดอย่างนี้นะ
บอกแล้วตั้งแต่วันที่ผมไป
ไม่เคยได้ยินอย่างนี้
ตัวเบ็ด เฮ้ย เป็นไงเหยียบคันเบ็ดตัวเองกู โอ้โห
หลุดอ่ะ
มันพันกับคันนี้ โอ้โคตรเซ็งเลย
เนื้อปลา
หลุดนะ ดูพันดู หลุดครับ มันพันพี่ ยุ่งเป็นมีเลย
ครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับไตนัทอีกเช่นเคย วันนี้อยู่กันที่หมายต้นหนามกับทีมงานน้าหนุ่มน้าออสนะครับ พบกันครั้งที่ 5 แต่กับพี่หนุ่มเนี่ยนะครับเพิ่งจะพบกันครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรก
วันนี้ก็ บอกว่าผลประกอบการนี้ก็ถือว่าเรียกได้ว่าสุดยอดนะครับทำลายสถิติของหมายต้นหนามเลยนะครับโอ้วันนี้ครบทุกยี่ห้อนะครับ ยกเว้นขาดยี่สกไป ชนิดเดียวนะครับนอกนั้นตามภาพที่เห็นนะครับ ไปนับกันเอาเองนะครับ ยากกว่าการตกปลานะครับ ก็คือการเลี้ยงปลาให้มันสวยนะครับ ก็ทริปนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับ นักตกปลาเนี่ยนะครับที่มาก็จะต้องเจอกับลมฝนบ้างเป็นบางช่วงครับ แต่พี่หนุ่มมาเนี่ยนะครับตรงจังหวะพอดีนะครับ ลมค่อนข้างเงียบนะครับ ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่มีช่วงหัวค่ำนิดหน่อยเท่านั้นนะครับเหยื่อก็เดี๋ยวฝากเหยื่อด้วยนะครับเป็นเหยื่อตกปลา ลุงหนุ่มออนทัวร์นะครับ มีตัวเป็นโดรนนะครับของพี่หนุ่มเองนะครับ
ครับ
คนเพชรบุรีนะครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากติดตามผลงานของน้าหนุ่มนะครับใน Facebook หรือว่า YouTube ด้วยนะครับก็
YouTube ก็นะครับตามนี้แหละครับ
YouTube ก็ตามลิงก์นี้เลยนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากผลงานนะครับของน้าหนุ่มด้วยนะครับเหยื่อนะครับ ของน้าหนุ่มเองนะครับ แล้วก็หมายของผมไต๋นัทหน้าอำเภอนะครับทริปนี้ต้องถือว่าสุดยอดนะครับ ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I think I'm trying to find my purpose, 'cause I feel upside down. There's a face in the mirror I think I know. I guess I'm starting to see some things that I never thought I would. There ain't no looking away, you're who you are. Alright, starlight, say what you will, say what you want. I won't grow up, I will come around. Say what you feel, say anything. I'ma hold on till I can't let go. So I just stop and till I can't let. I wanna see a familiar face and a friend to take my hand. Sometimes a little bit lost gets a little bit found. You can lose yourself and your faith will come washing up on shore. And I've been here before, I think I've told you. Alright, starlight, say what you will, say what you want. I won't grow up, I will come around. Say what you feel, say anything. I'ma hold on till I can't let go. So I just stop and till I can't let. Be my fire, take my hand. You wanna stay in the promised land where all the things you want to feel you are. Chase that morning, close your eyes. You wanna wake where there's no goodbyes and all the numbered days will turn to one. So I just stop and So I just stop and till I can't let go.